Good afternoon, everybody. Today the weather is really good. สวัสดีจ้ะทุกคน วันนี้อากาศดีดี เอาวิวสวยๆมาฝาก ขอบคุณทุก Subscribe นะจ๊ะ ตอนนี้เรามีผู้ติดตาม 80 คนแล้วจ้ะ เรารออีก 920 ให้ครบ 1,000 เราก็จะสร้างรายได้ แต่ตอนนี้ยังไม่มีรายได้ เราก็เอาวิวสวยๆมาฝากทุกคน วันนี้แดดดีดี นี่จ้ะ ดอกไม้ซื้อมาอีกเมื่อวาน ปลูกคู่กับลาเวนเดอร์ ถังขยะด้านล่าง เยอะมาก <laughs> อันนี้สนาม วันนี้ไม่มีเด็กมาเล่นยัง ที่นี่เพิ่งจะใกล้จะบ่ายโมงแล้วจ้ะ อันนี้วิวหน้าอพาร์ตเมนต์ ตรงนู้นเป็นบ้านหลังเล็กๆเล็กๆ น่ารักมีสวนด้วย อพาร์ตเมนต์ ตอนนี้เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิ ใบไม้ก็เริ่มจะแตกใบใหม่แล้วจ้ะ แต่ก็จะเขียวนี่ อันนี้เขาโน้มเข้าไปหาแดด แดดออก <laughs> นี่ ดอกโน้มไปฝั่งโน้นหมดเลย โน้มหาแดด แตกงามงาม เอาลงดินดำ อันนี้ก็ซื้อมาใหม่เมื่อวาน นี่มาใหม่จ้ะ กอหนึ่งจะมีสามอย่าง เขาใส่รวมกันมา อันนี้ก็คล้ายๆดอกกุหลาบ แต่ไม่น่าจะใช่กุหลาบ นี่เอาลงดินเมื่อวานมาใหม่ อันนี้ก็แตกดีดี แต่รากอันนี้ลบสักหน่อยให้โดนแดด เพราะเขาอยากได้แดด เจอแดดแล้วจะแตกดี เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันอีก ไปซื้อของฝาก สิ้นเดือนนี้กลับเมืองไทยแล้วนะจ๊ะ ถึงเมืองไทยวันที่ 31 แดดอุ่นๆ วันนี้ก็หนาวอยู่จ้ะ แต่ว่าหนาวไม่มาก โอ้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 จักรยานลื่น คนส่งพัสดุเขาจอดจักรยาน ให้ดูจักรยานที่เขาเรียกว่าอะไรนะ สู้ชีวิตนะคำฮิตของคนเดี๋ยวนี้ ที่นี่เขามีแบบว่าปั่นจักรยานส่งพัสดุกันด้วย อากาศยังหนาวอยู่เลย บางคนที่นี่บางคนเขาใส่เสื้อแขนสั้นเดินกันข้างนอก โอ้หนาวจะแย่ เราอยู่เมืองร้อนเนาะ เราก็ไม่ชินกับอากาศ ที่นี่เขามีเลนจักรยาน คนก็มาปั่นจักรยานกัน นี่รถเมล์บ้านเขาจ้ะทุกคน เขาก็จะขับเรื่อยๆ ไม่ได้ขับเร็ว ขอตัวไปข้างนอกก่อนนะจ๊ะ จะไปซื้อของฝากอีก จะไปซื้อของหลายอย่างก่อนกลับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ Thank you everybody for subscribers. Have a nice day and see you again next time. Bye bye.